สวัสดีครับ เช้านี้เราจะมาชิมกาแฟอินดี้ ที่ร้านอามอน
AmornZe
AmornZe กาแฟที่แม่ริมนะครับ เขาว่าอร่อยที่สุดในโลก ผมก็ไม่รู้ว่ายังไงนะครับ พี่อมรครับ เช้านี้เนี่ยเราอยู่ที่ไหนของประเทศไทย ตรงนี้
ตรงนี้ตำบลโป่งแยงโป่งแยงมีสองที่คือโป่งแยงในกับโป่งแยงนอก
ครับ
ปากทางขึ้นม่อนแจ่มเลี้ยวขึ้นโครงการหนองหอย
ครับ
นะครับขึ้นไปประมาณสักหกกิโล
ครับ
ก็จะถึงสูงสุดของม่อนแจ่ม
ครับพี่
เสร็จจากเลยม่อนแจ่มไปก็เป็นม่อนล่อง
พี่อมร
ครับ
ทำกาแฟมานานยังทำธุรกิจกาแฟมายัง
ทำกาแฟมานาน อืมผมเปิดมาตั้งแต่ปีหกหกหกหนึ่งฮะหกศูนย์หกหนึ่งนะครับที่ศรีราชา
ครับ ครับ
AmornZe สาขาศรีราชา
AmornZe สาขาศรีราชา
ครับ
ไม่ได้ซ้ำไม่ได้ไม่ได้เลียนแบบใครทำไมใช้ชื่อนี้
ไม่ ทำไมชื่อที่ผมชื่ออมร
ครับผม
ใช่ไหมฮะได้ด้วยความที่ว่าผมก็อยากจะเปิดร้านกาแฟมาต้องนานแล้วด้วยความเป็นคนชอบกาแฟสมัยที่ทำงานเป็นผู้จัดการแบงก์
ครับ ครับ
ก็ชงกาแฟอร่อยๆให้ลูกค้าทานใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมีความรู้สึกว่าถ้าออกมาเนี่ยเรานอนอยู่กับบ้านเฉยๆเกษียณออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราใช่ไหมฮะมันน่าจะออกมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นจุดศูนย์รวม สมัยที่ เจ้านายผมอยู่คนหนึ่งเป็นนักข่าวคุณ
ครับครับ
สมพงษ์จะมานั่งแทบทุกวันสมพงษ์สมพงษ์เจ้าของโรงแรมศรีราชาหลอด
พูดได้พูดได้อ่า ครับ
ยังนับถือท่านอยู่ครับแล้วท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่อง
ครับ ที่ชลบุรี
ระดับประเทศ
ครับผม
ที่ชลบุรีครับท่านท่านก็มานั่งอยู่ทุกวันท่านให้การสนับสนุนท่านเคยมาที่นี่ด้วย
เคยมาด้วย
มาด้วยครับมาตอนนั้นที่ยังตรงนี้ยังไม่ได้สร้างอะไรเลย
ครับ
แล้วท่านก็บอกว่า เชียงใหม่ปราบเซียนนะ
อ่า
ร้านกาแฟนี่มีเป็นไม่ได้ร้อยนะเป็นพัน
ทำไมทำไมที่ร้านกาแฟที่เชียงใหม่ ร้านดีบรรยากาศดีตกแต่งดีทำไมมีเยอะครับ
โอ้เนื่องจากว่าที่นี่กาแฟสายพันธุ์มันเยอะอาราบิก้าที่คนที่แถวนี้ก็ปลูกกาแฟกันเยอะมากไปถึงเชียงรายเลยปลูกกัน
ครับ ครับ
เยอะมากครับในชุมชนหมู่บ้านโป่งแยงนี่ก็มีกาแฟสายพันธุ์ดีๆเยอะใช่ไหมฮะกินไปถึงแม่คำปองทั่วไปเนี่ยสันกำแพงเขาที่เขาปลูกกาแฟกันค่อนข้าง
ครับ ครับ เขาใช้เม็ดกาแฟที่นี่กัน
เขาใช้เม็ดกาแฟทางเหนือครับใช่ครับ
ของของพี่อมรใช้เม็ดกาแฟที่ไหน
เออจริงๆแล้วเนี่ยผมอิงกับแบรนด์อโรมาใช่ไหมฮะผมซื้อกาแฟที่อโรมา
ครับ
ส่วนหนึ่ง แต่เนื่องจากว่าบางทีผมเข้าเมืองลำบากผมก็ซื้อกาแฟละแวกนี้ครับโป่งแยงแล้วก็มีเยอะครับม่วงคำไปตรงนี้ก็ มี ที่ร้านที่เราไปชิมแล้วเขาว่ากาแฟเขาคั่วได้ได้ ดี
อ่า
ผมโฆษณาให้พี่ไพศาลก็ได้ของพี่ไพศาลเนี่ยดีบอสโกเนี่ยเป็นโรงกาแฟใหญ่เลยระดับประเทศเลย
ลง
เขาอยู่ตรงนี้ฮะติดกับอบตโป่งแยงไปอีกตรงนี้ประมาณสักกิโลนึง
เขาเป็นร้านกาแฟเหมือนกัน
โอ้โห ร้านเขาเป็นโรงเรียนกาแฟเลย
เป็นโรงเรียนกาแฟ
ขาย เป็นโรงเรียนกาแฟสายคนทำกาแฟขายเครื่องกาแฟทุกอย่างกาแฟเขาเป็นระดับใหญ่ของประเทศเลยครับเขาส่งแล้วก็
ครับ
คนที่สร้างอาคารนี้ให้ผมก็คือช่างเดียวกัน ช่างเอผมชมเลยว่าน้องคนนี้เป็นเด็กไทยใหญ่ จบป หก แต่ ความสามารถเหนือเหนือจริงๆคนที่เก่งนะ
อ่าที่เชียงใหม่เนี่ยหรือแม่ริมเนี่ยมีร้านกาแฟใหญ่ๆที่ต้องพูดถึงรวมทั้งเดี๋ยวบวกร้านพี่ไปด้วย
ครับ
อ่ามีที่ไหนบ้าง
โอ้แถวแถวนิมมานนี่ฮะมันมีร้านผมโฆษณาให้ก็ได้โรสทอรี่นี่ไปดูได้เลยครับร้านเขากาแฟเขาอร่อยจริง
ครับ โรส
โรสทอรี่ฮะอยู่ตรงนิมมานนะอันเนี้ยอยู่ตรงติดกับโรงแรมอาร์คใหม่
โรสทอรี่ครับผม ครับผม
อันนั้นก็เป็นร้านกาแฟที่ รสชาติ ดีแล้วก็อร่อยนะครับอยากที่ให้มันมีร้านกาแฟเยอะครับแล้วแต่คนชอบความว่ากาแฟอินดี้มันอยู่ที่ใจเลย
ครับ ครับ
บางคนก็ชอบเอ่อมีคั่วกลางคั่วอ่อนคั่วเข้มแล้วแต่ผมจะใช้เป็นกาแฟมิก
ครับ
เอามาผสมกันอะไร
โอเคถ้าแม่แม่แม่ริมต่างต่างอำเภอหน่อยร้านใหญ่ๆในนี้มีมีหลายร้าน
โอ้มีหลายร้านครับกาแฟต้องก็ขึ้นมาแล้วก็มีกาแฟร้านตรงขึ้นมาแม่ริมแล้วก็มีกาแฟอีกร้านนึงผมจำไม่ได้ชื่อร้านอะไรเลย
ครับ
ร้านของคุณยอดยอดหรือไงฮะชื่อยอดอ่ะใช่อันนั้นก็เป็นกาแฟต่างประเทศ
ครับผม ครับ
เอ่อเยอะครับต้องแบบขึ้นมาจากปากทางแม่ริมกาแฟเยอะมาก
ครับ
นะครับแล้วก็ ในความรู้สึกผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ากาแฟเนี่ยมันมันวัดกันลำบากคอกาแฟจริงๆก็ ขึ้นมาได้เลยครับขึ้นมาชิมกันแต่ละที่มัน แล้วแต่อินดี้นะฮะ ยกเว้นว่าพวกแบรนด์ดังๆ
ครับ
อเมซอน สตาร์บัคอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเขาก็ติดตลาดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ครับผม
เอ้ยพี่อมร
ครับ
ใช้สร้างแบรนด์ตัวเองกับซื้อแบรนด์คนอื่นมาขายซื้อแฟรนไชส์คนอื่นมา พี่มองว่ายังไงครับในในฐานะพี่เป็นเป็นนักธนาคารหรืออะไรเงี้ยเราควรจะทำยังไง
ผมว่ามัน ผมว่ากาแฟมันเรียนรู้ไม่จบอ่ะผมมี พี่สมพงษ์ก็นับถือนะฮะมีคอเป็นกูรูเขียนหนังสือเรื่องกาแฟด้วยผมก็เรียนจากเขานะฮะพี่บุญทอง
ครับ ครับ
พี่บุญทองก็อยู่ร้านกาแฟอยู่ข้างล่างเขาเขียนหนังสือเรื่องกาแฟโดยเฉพาะเลย
ครับ ครับ
เออผมก็นับถือเขาผมก็ไปเรียนรู้เรื่องกาแฟจากเขาใช่ไหมฮะในความรู้สึกอะกาแฟนี่มันเรียนกันไม่จบหรอกครับมันมีเยอะบางคนก็ชอบกาแฟดริปบางคนก็ชอบกาแฟที่เป็น ลักษณะ วัยรุ่นเนี่ยชอบกาแฟดริปเยอะเปิดท้ายก็มาดริปกันให้กินกันเลยประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่ากาแฟมันมีหลายสายพันธุ์นะครับแล้วก็ในความรู้สึกว่า
ครับ ครับ อ่า
<coughs> เครื่องเครื่องเครื่องชงมันก็เหมือนรถ
ครับ
ถ้าเครื่องชง body ดีๆเยอะดีๆมีเยอะครับ
ครับ
ที่ร้านในเมืองมันจะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งชื่อร้านหยก
อ่า
โอ้เป็นร้านเป็นร้านขายเครื่องอุปกรณ์พวกนี้ใหญ่
อุปกรณ์กาแฟ
เออเขาขายอุปกรณ์กาแฟทุกชนิดเลย
ครับ
ถ้ามาเชียงใหม่ใครบอกมาร้านหยกนี้ใช่เลย <laughs> ประมาณนั้น
ครับผม
ผมโฆษณาให้เลยร้านพวกนี้ผมถือว่าผมก็ไปเดิน
อ่า ไปเดินมา
ไปเดินซื้อของเขาบ่อยครับอุปกรณ์กาแฟเครื่องกาแฟตู้เย็น ตู้เล็กตู้ใหญ่มีหมดเลยเพราะฉะนั้นกาแฟแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับก็แล้วแต่ ร้านกาแฟดังๆในเชียงใหม่มีเยอะ
อ่ะในในแม่ริมเนี่ยมีร้าน
ในแม่ริมนี่ก็อย่างที่ผมบอกนะมีดีบัสโก้นะฮะ
ครับ
แล้วตามรีสอร์ทที่เขาก็ขายกาแฟกันหมดแหละเพราะกาแฟเขาดีๆทั้งนั้น ทุกคนดีหมด
เป๊ะเป๊ะ ตามตามตามเขาพัฒนาเอง
โอ้เขาก็ใช่ครับในรีสอร์ทเขาก็มีที่ดังๆที่ผมขึ้นไปบอกม่อนม่วน
ครับ
นะฮะกาแฟปังลุงที่ขึ้นไปที่ผมเล่าให้ฟังกาแฟบนต้นไม้ใหญ่
ครับ ครับ
อันนั้นสายพันธุ์กาแฟเขาก็อร่อยก็ดีนะฮะไม่จะเป็นออนเซนม่อนแจ่มหรือขึ้นไปพาวภูฟ้าปานวิมาน
ครับ
ของท่านณรงค์ก็สวรรคีรีอันนั้นนะฮะพวกนี้เข้าไปเจอร้านกาแฟอร่อยๆหมดเลย
แต่ละที่พยายามสร้างจุดขายอะไรยังไงครับพี่อมร
เขาก็มีจุดขายของเขานะฮะผมยกตัวอย่างอย่างดีบุตโก้จุดขายเขาเรื่องเยอะ
ครับ
อลังการงานสร้างทุกคนมาจะต้องแวะกาแฟเขาจะออกเข้มรสจัด
ครับ
นะฮะอย่างเช่นพระอาจารย์นี่ท่านชอบฉันกาแฟร้านดีบัสโก้มากท่านว่ารสชาติดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมเองเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมก็ไม่ได้ว่าเก่งกาจอะไรมากมายเพียงแต่ว่า
ครับ ครับ
ใฝ่รู้แค่นั้นเองแค่เป็นคำว่าใช้คำว่าใฝ่
พี่พี่อมรไม่มีใครค่อยซื้อแฟรนไชส์มาทำมามาทำ
ไม่มีครับผมไม่ได้ชื่อแฟรนไชส์ใคร
เออไม่ใช่คือคือคือร้านทั่วไปก็เขาก็ไม่นิยมซื้อแฟรนไชส์
ไม่ค่อยนะที่นี่กาแฟส่วนใหญ่เขาก็เป็นแบรนด์ตัวเขาเองเขาตั้งร้านกาแฟขึ้นมาเอง
ครับ
ยกเว้นเช่นกาแฟที่ดังๆในเชียงใหม่ แบรนด์รสนิยมอะไรอย่างเงี้ยอ่านั่นก็มีจะเป็นทั่วเลยรสนิยมรสนิยมรสนิยมทุกคนก็ไปซื้อแฟรนไชส์เขา
อ่า ครับ
อ่าแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยจะอิงลักษณะของแฟรนไชส์เพราะว่า เราเป็นอินดี้ไงตัวเราอะไร
พี่อินดี้กับแฟรนไชส์อันไหนดีกว่าไหนหรืออันไหนดีดี
เออมันดีทั้งหมดแหละครับแต่ว่าอินดี้มันก็คือตัวเราใช่ไหมครับเราจะ
ครับ
เราไม่ได้ถูกเรา control ในตัวเรา
ครับ
แต่ถ้าเป็นแฟรนไชส์เราจะถูก control ในบริษัท ใช่ไหมฮะต้องทำอะไรให้เป็นสเปคเขาทั้งหมดมันเป็นความระเบียบมันจะมีเป็นความระเบียบที่ดีแล้วยอดขายก็คนเป็นที่แบรนด์ที่คนรู้จัก
อ่า
อ่าอันนั้นก็เรียกกาแฟแฟรนไชส์
อ่ะพี่
แล้วเขาก็จะ support ด้วยวัตถุดิบ
กาแฟอินดี้เนี่ยเราทำยังไงถึงจะเป็นเป็นที่ยอมรับ
กาแฟอินดี้
คือคือ อย่างกาแฟอย่างพี่เนี่ยอย่างกับที่ชลบุรีเนี่ย ก็มันก็มีร้านกาแฟเยอะแยะเนี่ยเราจะสู้กาแฟแบรนด์เนมได้ยังไง
โอ้เรื่องนี้ตอบยาก
ครับ
<laughs> บางคนเขาติดผมขอยกตัวอย่างอย่างสตาร์บัคเนี่ยคนเขาก็ติดสตาร์บัคเป็นกาแฟระดับโลกแล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะไอเรามันกาแฟ
ครับ
ท้องถิ่น
ครับ
กาแฟไม่ได้ที่ว่ากันเองเป็นกาแฟแบบ family กินกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันไม่ได้ว่า มันก็ตอบโจทย์ยากนะพวกนี้มันก็ตอบโจทย์ยากเพราะว่าผมอย่างที่ผมบอกว่าการการขายกาแฟให้อร่อยมัน มันมันคอกาแฟจริงๆเขากินเขารู้
กาแฟเขารู้
เขารู้ครับเขารู้ครับพอว่าบางคนคอแท้ๆเลยนะที่เขาบอกรู้ก็เหมือนทานไวน์ผมขายไวน์ผมว่าคนกินไวน์เก่งๆอ่ะเขาก็รู้แต่ถามว่า
อ่า
เราก็รู้ครับว่าไวน์อันนี้มี dark มีอ่าเป็นไวน์อิตาลีเป็นไวน์ผสมใช่ไหมฮะเออเป็นอย่างอะไรไวน์ก็มีหลายสายพันธุ์และไม่ต่างกัน
ครับ ครับ
เหมือนกันครับกาแฟก็อย่างไวน์ก็อย่าง
ครับ
นะฮะมันมีเยอะเยอะมากเยอะมากนะฮะแบบว่าดังนั้นอย่างที่ผมบอกว่า
อ่า
บางสิ่งบางอย่างมันอยู่ที่ความอินดี้ตัวเราถ้าเขากินแล้วผมบอกคุณไตรเทพกาแฟผมอร่อยไหม
อ่ะพี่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 ยกพี่ยกแก้วให้ดูหน่อย
ครับ แก้วผมเป็นรูปหัวใจนี่เห็นไหมฮะแล้วก็เป็นรูปหัวใจแล้วจับแล้วว่ามันเป็นแก้วสองชั้นใช่ไหมฮะแล้วก็มองออกก็เป็นรูปหัวใจเพราะฉะนั้นกาแฟที่ดีก็ต้องมีครีมาเยอะๆใช่ไหมฮะให้ดูแล้วมีความหอมฟันค่อยๆขึ้นมา
นี่ ครับ
ก่อนกินก็ต้องดมก่อน
ก่อนกินต้องดมก่อนกาแฟ
ควรจะนะ <laughs> ให้มันแบบว่า
ครับ
ความหอมเข้าไปใน ร่างกายใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างที่ผมบอกอะผมกาแฟส่วนใหญ่เขากินดีๆก็ไม่ใส่แต่น้ำตาล
ครับ
กินแบบดิบๆเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่แล้วฝ่ายคนชอบนะฮะชอบน้ำตาลใส่ไปน้ำฮันนี่ไปนิดนึง
ถ้า ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ชอบฮันนี่ไปใช่ไหมฮะ แล้วก็เช้าๆมีกาแฟมีอะโวคาโด แล้วน้ำผึ้งโรยไปในอะโวคาโดนี่
ครับ
คุณเทพอยู่ผมทำให้ทาน
ไม่ละครับพี่เดี๋ยว อ่ะพี่อมรแต่นี้ราคา พี่พี่พี่กำคิดยังไงของราคากาแฟครับ
ราคาเนี่ย อ๋อที่นี่พวกผมราคาเป็นมาตรฐานผมถือว่าผมอยู่บนนี้นะ
ครับ
ราคาไม่มีทั่วไปอ่ะใช่ไหมกาแฟทั่วไป ถ้าผมขายร้อนเนี่ยผมขายแปดสิบ
ครับ
เย็นก็เก้าสิบ
ครับ
ปั่นก็ร้อยยี่สิบอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็เป็นพวกอิตาเลียนโซดาใช่ไหมฮะมันมันมันก็มีหลากหลายของร้านกาแฟ
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะแต่เกณฑ์มาตรฐานผมก็อยู่ในเกณฑ์นี้ราคาผมเช็คแล้ว เราอยู่จะอยู่ใกล้เคียงกันหมดใกล้เคียงทั้งที่ผมเช็คในระดับเกรดของร้านกาแฟนะฮะอ่าประมาณนั้นครับแล้วเราอยู่บนเขา
ครับ อ่า
ราคานี่มันก็ประมาณนี้ครับเจอเช้าๆจะมีต่างชาติมานั่งกิน บ่อยๆกินแบล็ควัน
อ่า
ผมนะฮะแล้วก็ มากินกาแฟพวกนี้เขาก็ง่ายๆครับฝรั่งเขาชอบมากดูใน
เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กได้เลยฮะฝรั่งก็จะคอมเมนต์ให้ผม ว่า ฟาร์มที่นี่มาแล้วน่าสัมผัสอะไรบ้าง
ครับ
นะฮะเช้าๆเนี่ยตอนนี้หมอกเช้าๆดีขึ้นไป นั่งคุยกันข้างบนไหมครับข้างบนบรรยากาศจะดีมากชั้นสอง
เดี๋ยวนี่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะคุยขึ้นกล้วยส่วนตอนนี้เรามาคุยเรื่องกาแฟก่อนนี่
ครับ ครับ
พี่อมรครับ อ่ะพอพี่ทำร้านกาแฟแบบนี้เนี่ย พี่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆยังไงครับ
พัฒนาขึ้นเรื่อยๆยังไงจริงๆผมเนี่ย เป็นที่พักรีสอร์ท
ครับ
นะครับแต่นี้การทำรีสอร์ทเนี่ยก็ต้องมีร้านกาแฟ
ครับ
มีร้านอาหาร
ครับ
ใช่ไหมครับดังนั้นผมมีไม่เยอะ ผมบริการไม่เกินยี่สิบท่าน
ครับ
ในรีสอร์ทผมเนี่ยเพราะฉะนั้น เวลากินไปเราก็ต้องรู้ว่าคนชอบแบบไหน
ครับ
คนเนี่ยทฤษฎีคนเนี่ยชอบไม่เหมือนกัน
ครับ
แต่อะไรก็ได้วัดใจผมทฤษฎีผมมีสามชอช้าง
ครับ
ชอบเชื่อใช้ถ้าเขาชอบแล้วเนี่ย ถ้าเขาชอบแล้วเขาเชื่อนะเรื่องราคาเขาไพเนี่ยเป็นไม่ไม่ได้เป็นตัวกำหนดเลยเพราะชอบแล้วนี่ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นชอบต้องมาก่อน ถ้ากินกาแฟแล้วชอบเนี่ย ยังไงเขาก็มาเพราะชอบเราแล้วเหมือนเราไปจีบสาวเนี่ยถ้าชอบแล้วยังไงสาวก็ต้อง
ครับ ถ้าชอบยังไงก็ได้
ยังไงก็ได้ใช่
ครับ
ต้องแต่การที่เขาจะชอบเนี่ยโหไม่ใช่เรื่องง่ายนะใช่ไหมฮะ
ครับ
ไปกินกาแฟให้อร่อยจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเราปรุงแต่งกาแฟหลักจริงๆเนี่ยอันนี้เขาเรียกนาฬิกาจับเวลาอาหารโดยหลักการเนี่ยกาแฟเนี่ยน้ำหนักเป็นสิบเจ็ดกรัมโดยมาตรฐานสมมตินะ
อ่า ครับ
ร้านกาแฟดีๆก็จะมีตาชั่งชั่งกาแฟ
ครับ
แล้วเป็นช็อตๆไป แล้วในการกาแฟของของไหลเนี่ย ต้องไหลประมาณ สามสิบสี่สิบวิอะไรให้ลงมาใช่ไหมฮะอะไรเนี้ยมันละเอียดอ่อนนะแม้กระทั่งเครื่องชงเนี่ยไอ้เครื่องบดเนี่ยมันมีความละเอียด
ครับ ครับ
กว่าจะตั้งสเกล
ให้ละเอียดเท่าไหร่
ต้องเอามือบดบดอ๋อถ้าละเอียดมากเหมือนแป้งนะกาแฟไม่ออกนะ เอาว่ากันทันที
ครับ
ดังนั้นกาแฟเนี่ยต้องมีความพอดีของมันมันเวลาเราบดเนี่ยมันจะมีตัวตัวตัวนั้นเนี่ยผมตั้งบางทีมันยังไม่เสถียรเลย บางทีต้องคนต้องต้องพวกช่างเก่งๆตั้งยังไงก็แล้วแต่นี่มันแล้วแต่แล้วแต่เราชอบเลย
ครับ
ถ้ามันต้องให้มันบีบแล้วให้มัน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 หยาบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกว่า
พี่อมรถ้าเป็นสูตรของพี่อมรเนี่ย
ครับ
อะไรผสมกับอะไรเท่าไหร่ยังไง
อะไรผสมอะไรกับเท่าไหร่
ก็คือข้าวในกาแฟเนี่ยผสม
อ๋อ
อ่าถ้าเป็นสูตรพี่เลยที่นี่เลย
ผม สูตรผมนะผมเอาเป็นกาแฟ mix แล้วกันส่วนใหญ่แล้วเป็นยกเว้นว่าลูกค้าบอกขอเข้มเข้มผมก็จะบดเข้มให้
ครับ ครับ
แต่ถ้าโดยทั่วไปแล้วโดยทั่วไปถ้าไม่ถามทั่วไปคนก็ไม่ถามอะไรก็เอาคั่วกลางกับคั่วเข้มมาผสมกันแล้วเขย่า
ครับ
นะฮะเนี่ยเนี่ยผมก็บดไปแล้วนะฮะแล้วก็เอาคั่วกลางกับคั่วเข้ม มาผสมกัน แล้วผมจะ mix ไว้
เนี่ย เอาคั่วอันนี้คั่วกลางกับคั่วเข้มผสมกันไหม
ใช่ครับผสมกันนะครับแล้วก็ mix เข้าไป
ครับ
นี่ฮะ เดี๋ยวมันก็ออก
เอ๊ะที่อื่นเขาเขียนเมนูที่นี่ทำไมไม่เขียน
เขียนครับเมนูผมก็เขียนแต่ว่านี่ไงเมนูอยู่ข้างหน้านี่ไงฮะเมนูอยู่ข้างหน้าครับผมแล้วก็
อ๋อ ครับ
ผมว่าเปิดได้เพราะเปิดเป็นจริงเป็นจังเพราะงานหลังบ้านนี่สำคัญถ้างานไม่ดีผมคงยังยังยัง
อ๋ออันนี้ยังไม่เป็นจริงเป็นจัง
ยังไม่เป็นจริงเป็นจังแต่ว่าเริ่มเป็นจริงแล้วที่ผมทำให้อินฟลูเอนเซอร์เข้ามาดูแล้วก็เดี๋ยวจะจ้าง
ซ้อมเป็นเป็นเป็นซ้อม
บริษัทเข้ามาทำการตลาดแล้วก็จ้าง
ครับ
แอดมินเข้ามาช่วยดูแล
ครับ
อ่าตรงนี้ครับจะเป็นการตลาดยุคใหม่ อ่าใช่ไหมต่อไปต้องเป็นการตลาดยุคใหม่ส่วนใหญ่แล้วจะโทรผ่านแอดมินแอดมิน
อ่า อ่า
ลูกค้าที่เข้ามาจองห้องพักก็ต้องผ่าน
ครับ
แอดมินทั้งหมดเลย
นี่การการตลาดยุคใหม่
ยุคใหม่ครับก็ธุรกิจนี้ก็เพิ่งเกิดได้ปีสองปีนี่เองเพราะว่าต่อไปนี้อย่างที่บอกเดี๋ยวนี้คนไม่อ่านหนังสือพิมพ์ให้หมึกเปื้อนมือแล้ว
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่เช้ามาก็เปิด
ครับ
เปิดอยู่ในนี้หมดเลยใช่ไหมฮะลงใน Facebook YouTube อะไรพวกนี้
Facebook YouTube TikTok หรือแต่สุดท้ายใครจะไปลง
สื่อนี่ สำคัญมากเพราะว่าถ้าไปเนี่ยผมทำกาแฟอะไรก็แต่ผิดพลาดนิดนึงเนี่ย สื่อไปลงในที่ผิดนี่เรายุ่งเลย
อ่า
ต้องมานั่งแก้
ครับ
เพราะฉะนั้นเรางานหลังบ้านถ้าไม่ดีเนี่ย ผมไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าเปิดเต็มตัวมาก
ครับ
อันนี้ส่วนใหญ่แล้วนี่เราเปิดธุรกิจกันเอง
ครับ
คนรู้จักโทรมาอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับ
refer กันใช่ไหมฮะนี่อาจารย์บำเพ็ญก็ ให้คุณไตรเทพช่วยมาดูหน่อยที่ว่าว่าอาจารย์เพ็ญมาอยู่ตั้งยี่สิบวันผมดูแลเรื่องอาหารการกิน ของอาจารย์ทุกเช้าครับผมอย่างที่ผมบอกว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยกาแฟที่สัมผัสได้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าบางครั้งเนี่ย
ครับผม
บางครั้งมันตอบโจทย์ยากนะเรื่องกาแฟใช่ไหมฮะ อย่างที่บอกอะดมก่อนครับกาแฟ หอมไม่หอมใช่ไหมฮะอืมถ้าคอกาแฟกินเขาจะรู้
ไอ้พี่ผมผมขอน้ำตาลอันหนึ่ง
ฮะ
ผมขอน้ำตาลอีกอันหนึ่ง
อ๋อที่นี่ผมจะไม่กินหวานบอกตรงเลย
ครับ
ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยกินหวานนะ ที่ผมไม่ได้คน
นี่นะครับ
ผมส่วนผมส่วนตัวผมไม่กินเลยและหลายคนก็ไม่ค่อยกินน้ำตาลเป็นต้นเมื่อกี้ไม่ได้คนด้วยน้ำตาลไปหน่อย
ครับผม
อ่ะโอเคเพราะคุณคุณ แต่เทพเป็นคนหวานอยู่แล้วก็เคยกินหวาน
นี่นะครับ จะเอาดีทางรายการชิมอาหารบ้างละ คือทำรายการพระส่องแต่พระจริงๆขอคนเซียนพระหรือคนทุกคนนะครับจะกินต้องกินต้องอยู่ ต้องดูผมเลยทำให้ครอบคลุมทุกเรื่องเลยครับ
ครับ
กาแฟก็มีให้กิน
มารู้สึกการกินกาแฟเนี่ยมันเป็นเสน่ห์อะไรอย่างหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็มีความรู้สึกว่า
ครับ
แค่ดมเนี่ยเหมือนเหมือนไวน์เนี่ยเขาให้อมไว้ก่อนนะ
ครับ
เวลากินก็ให้อมไว้ก่อนเทคนิคของการกินไวน์ใช่ไหมฮะแล้วก็มือมือจับก้านแก้วอย่าไปกัดแก้วเด็ดขาดอุณหภูมิไวน์เปลี่ยนเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ เฮ้ยพี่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 โชว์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 แก้วกาแฟมาข้างหน้าหน่อย
ครับ
โชว์โชว์อ่านี่นี่นี่เดี๋ยวนี่ เอาเอาเอาเครื่องหมายการค้าออกหน่อย นี่เครื่องหมายการค้าดิ AmornZe
อ๋อ
นี่ครับเดี๋ยว นี่
ครับ
เดี๋ยวนี้กล้องมันมันระหว่างบันทึกวิดีโอเนี่ยมันจะถ่ายภาพด้วย
ครับ
ผมเลยสบายเลยทำทำเที่ยวเดียวอร่อย อ่ะ นี่นะครับเป็นกาแฟละสดที่ร้านอะไรนะที่
อามอนเซ่ครับ
AmornZe อยู่ในรีสอร์ทของพี่อมรชื่อรีสอร์ท
เอ่อ Smile Sky Hill
Smile Sky Hill นะครับคุณ search เข้าไปใน Facebook นะครับเจอ Smile Sky Hill นะครับอยู่
ครับ
ตำบลโป่งยาง
ทาง โป่งแยง
โป่งแยง
ตำบลโป่งแยงมันมีโป่งแยงนอกไอ้โป่งแยงนอกตรงนี้
ครับ ครับ
โป่งแยงในทางม่วงคำอันนั้นก็ร้านกาแฟเยอะแยะเลยมาลูชิ
ครับ
พวกบ้านโมลิ
ครับ
ในนั้นมีร้านกาแฟหมดเลย
นี่นะครับเสน่ห์ของที่แม่ริม
ครับ
ก็คือ โอ้ถ้ากินทุกร้านนี้ต้องอยู่เป็นอาทิตย์นะครับถึงจะกินครบทุกร้าน
โอ้ ผมว่าคุณไตรเทพรัศมีผมเนี่ยห้าโลคุณเทียบไม่หมดอ่ะเข้าไปนั่งกินกาแฟนี่
ตาตั้งเลย
ตาค้างเลยครับ
เออ
แต่ละคนนี่ ไหนกินกาแฟแล้วสดชื่นตอนเช้าเช้า
นี่นะครับ นี่นะครับกาแฟอินดี้ของพี่อมรนะครับ
บรรยากาศตอนเช้า ครับ
แล้วเดี๋ยวผมตื่นสายไปครึ่งชั่วโมง นัดไว้พี่อมรโมงครึ่งเออหกโมงครึ่งนี่เจ็ดโมงนะครับ
เดี๋ยวลองมาดูบรรยากาศตอนเช้าสวยมากครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่อมร
ครับ ครับครับ